สวัสดีครับพายเมจิ Channel ครับผม นะครับวิธี วิธีเอาเสา เข้าตุ้มครับ เอาเอาเสาเข็มเข้าหมวกครับ ก่อนอื่นก็ลากเสาเข็มมาก่อนนะครับเนี่ย ลากมาใน แนวเฉียงประมาณนี้นะครับผม ประมาณสักเจ็ดสิบองศา แล้วก็ ตุ้มขึ้นนะครับตุ้ม ตุ้มเลื่อนขึ้นนะครับผม อันนี้เป็น รถตอกเสาเข็มนะครับ ระบบไฮดรอลิกตุ้มอัตโนมัตินะครับผม กดสวิตช์ไว้นี่ ตอกเองครับผม ไม่เหมือน ปั้นจัน ปั้นจันไอ้รางนะครับผมอันนั้นต้อง control บินนะครับ กว้านปล่อยกว้านปล่อยแต่นี้ไม่ต้องครับผมครับ เข้าหมวกได้ก็ เข้าหมวกแล้วนะครับ ก็เหวี่ยงไปนะครับ เหวี่ยงมา ตรงตำแหน่ง อันนี้ท่อนเชื่อมนะครับ ท่อนที่สองนะครับเชื่อมต่อเสาเข็ม นะครับ ต้องฝึกฝนนะครับผม อันนี้ก็ ความชำนาญเยอะแล้วนะครับ ต้องฝึกฝนก่อนนะครับผมไม่ใช่ว่าจู่ๆมาทำได้เลยนะครับ ต้องผ่านการฝึกฝนและมีประสบการณ์นะครับ ไม่งั้นอันตรายนะครับผม อันนี้วิธี กำลังจะเชื่อมต่อเสาเข็มนะครับ นี่ก็ตอกได้เยอะแล้วครับอันนี้โซนสุดท้ายแล้วครับผม โอเคครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องนี้นะครับสายอาชีพครับผม เป็นกำลังใจให้ครับผม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับ